เดี๋ยวเงินเดี๋ยวข้าวเหนียวให้ ข้าวเหนียวให้เดี๋ยวซุมนี้ก็บ่กินข้าวนี่ กินข้าวซุมนี้กูแล้ว
สวัสดีค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ป้าอ้อยเนี่ยนึกที่ท่อง จะชวนพี่น้องมานั่งชิมน้ำขิงนะคะ อยู่หลังบ้านนี่แหละค่ะ เป็นสระน้ำเนี่ย บรรยากาศ ธรรมชาติ นั่งจิบชิวๆเลยค่ะ ตรงเนี้ย อากาศตอนเช้าเนี่ยนะคะ เหมาะมาก อันนี้คือน้ำขิงเนาะค่ะ เราจะมา พอดีต้มมาแล้วค่ะ ป้าอ้อยย่างบ่ค่อยสะดวกปานใด ก็เลยเทใส่แก้วมาเลย สูตรป้าอ้อยก็จะใส่มะนาวค่ะ มะนาวครึ่งลูกนะ บีบลงไปเลยค่ะ น้ำมะนาวก็ มะนาวบ่มีเมล็ดค่ะ เปรี้ยวดีนัก ป้าอ้อยเป็นคนที่ชอบความเปรี้ยว จะใส่เป็นแว่นๆอีกนะคะ บางคนก็บ่ชอบก็บ่ต้องใส่นะคะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ อันนี้จะแช่ในเปลือกมะนาวลงไปนำ เพื่อความร้อนกับ มะนาว เปลือกมะนาวจะออกฤทธิ์ นะคะ ขอวางไว้ตรงนี้ก่อนเนาะค่ะ เราจะมาคุยกันเรื่องสรรพคุณของน้ำขิงมะนาวสูตรป้าอ้อยนะคะ เราดื่มตอนเช้าๆแบบนี้ล่ะค่ะ เหมาะเลย เพราะมันจะช่วยดีท็อกซ์สารพิษออกจากตับเรา บ่ให้เราบรรเทาอาการเจ็บคอ เราก็บ่ค่อยเป็นหวัด เราบ่ค่อย เจ็บป่วยมาค่ะ เพราะมีวิตามินซีสูงด้วย น้ำขิงนี่ยังลดนะคะ ลดความร้อนออกจากร่างกาย นะคะ ลดน้ำหนักได้ด้วยเด้อค่ะ เพราะว่ามันจะเผาผลาญไขมันออกจากร่างกายให้เรา โดยเฉพาะป้าอ้อยเนี่ยจะเป็นคนที่ ธาตุหนัก บ่ค่อย ว่าง่ายๆเนาะค่ะ บ่ค่อยเข้าห้องน้ำอะ 2-3 มื้อ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ บ่ดีเลยค่ะ ต่อร่างกายเรา ตอนนี้ยิ่งขาเจ็บไปไสมาไสบ่สะดวก ยิ่งต้องดื่มน้ำขิง ทุกเช้าเลยค่ะ เพื่อให้มันเผาผลาญ น้ำขิงยังทำให้ผิวพรรณเราสดใสนะคะ ชะลอความแก่ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ด้วย มีสารอาหาร มีประโยชน์ต่อร่างกาย มีฟอสฟอรัส มีแมกนีเซียม มีวิตามินซีสูง แต่ข้อเสียน้ำขิงก็มีเด้อค่ะ อย่าลืมว่าเหรียญยังมีสองด้านนะคะ ข้อเสียก็คือ คนที่มีปัญหาสุขภาพบ่สบาย ต้องผ่าตัดนะคะ หรือคนที่ไปทำศัลยกรรมนะคะ คนที่เป็นนิ่วในถุงน้ำดีนะคะ หรือคนที่ตั้งครรภ์มีน้องบ่ควรทานน้ำขิงเยอะค่ะ ฉะนั้นขอชิมน้ำขิงก่อนนะคะ เพราะอุ่นๆพอดีละ รสชาติดีค่ะ ถูกปาก ถูกปากป้าอ้อยเลยค่ะ รสเนี่ยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปลองทำ ลองกินน้ำขิงทุกเช้าเบิ่งนะคะ เพื่อดูแลสุขภาพของเฮา ป้าอ้อยก็คงบ่มีหยังมากมายค่ะ สำหรับคลิปนี้ ต่อไปขาหายแล้วจะไปหาสาระดีๆนะลูก ฝากติดตามช่องป้าอ้อยด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ